สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ MJ Channel ค่ะ และสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังคงอยู่กับ เอ็ม เจ เหมียวนะคะ แล้วก็ เอ็ม เจ จ้าค่ะ
ใช่แล้วนะคะ MJChannel ของเราเดินทางมาถึงใน
ค่ะ
อี พี ที่ เจ็ด กันแล้ว
เจ็ด เอ๊ยยังไงเนี่ย
ใช่ไหมเอ่ย
อย่างนี้ หรืออย่างนี้
น่าจะอย่างนี้
อ่า <chuckles> ค่ะ
<laughs> เออ น่าจะไปดูในแง่ของคุณภาพของการศึกษาระดับโลกกันบ้างดีกว่า
อืม
แล้วก็
อืม
เอ่อมหาวิทยาลัยที่เขาติดอันดับกัน
อ่าใช่
นะว่าเป็นยังไง จริงๆเนี่ยมันก็เชื่อมโยงไปในแง่ของคุณพิธาเหมือนกันนะ ที่เขาก็มี
อ่า อ่าไหนไหนยังไงเล่าซิ
มีพูดถึงประวัติทางการศึกษา <laughs> ว่าโอ้ยจบมา
ศึกษา เอ อ
Ivy League เลยนะ
อ่า จบ Harvard ใช่ไหม
อ่า ใช
อื่ม
อ่าเขาก็ว่า เอ๊ะ Ivy League มันคืออะไร มันเป็นยังไง
อ่ะ เล่าหน่อยยังไงไหนเล่ายังไงไหนเล่า
อ่า คือ Ivy League นะคะ คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นท็อปมหาวิทยาลัยในเอกชนทางฝั่งของสหรัฐนะคะที่ต้องเรียกว่า
อืม อืม ค่ะ
เอ่อ แย่งชิงเก้าอี้เข้าไปเนี่ยยากมากๆอืม
ครบเครื่องแหละคือโดย โดยสถาบันการศึกษาแล้วเป็นสถาบันที่ครบเครื่องคือแน่นในพื้นฐานวิชาการ
ใช่ อืม
ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงอยู่มายาวนาน แล้วก็จะมีความเป็นเด่นเป็นเลิศในด้านต่างๆอ่าอืม
อืม ได้ถูกต้องนะคะแต่ละ เอ่อ ปีเนี่ยเขาก็จะมีโควต้าในการรับจำนวนนักศึกษาเนี่ยจำกัด
อืม จำกัด
แล้วก็จำกัดด้วยนะว่ามาจากทวีปไหน
อืม อ่า
สหรัฐเนี่ยเขาจัดอันดับมามี แปด แห่งด้วยกันนะคะ ที่เป็นสถาบันอุดมศึกษา
ค่ะ
ถ้าพูดไล่เรียงกันมา ก็ถือว่ามีคุ้นหูแหละนะคะ
ใช
อย่างของตัว
่
Harvard
อืม Harvard University นะคะอืม
นะที่ทางด้านของ มี โอ้โห จริงๆก็มีผู้นำต่างๆเนี่ย ก็ได้เล่าเรียนกันเยอะเหมือนกันนะ
อืม ก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งการศึกษาที่ผลิตทั้งผู้นำในแวดวงภาครัฐนะคะ เอกชนต่างๆมากมาย
ค่ะ
ค่าเรียนเนี่ยก็
ค่ะ
ไม่ได้ถูกๆนะคะ ปีก็บอกว่าต่อปีเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
อ่า สี่หมื่นแปดพัน ก็ ห้าหมื่น แหละ ตีไปกลมๆก็ ห้าหมื่น เหรียญ
ห้าหมื่นเหรียญเสีย
หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ต่อปี
อ่า อันนี้คือเป็นแบบเอาข้อมูลมาสักแบบว่า
สักระยะหนึ่งแล้วเออ
ระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ยังไม่ได้อัปเดตนะ
อ่าก็คือ ห้า สามสิบห้า ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ต่อปี
อืมใช่
ใช่ไหมคะ
อันนี้ค่าศึก
อืม
ค่าเรียนต่อปีนะคะสำหรับ
ค่ะ อันนี้แค่คูณแค่ สามสิบ นะ
เออ ยังไม่ได้คูณ
ถูกไหม
สามสิบห้า จริงๆ เราต้องคูณ
ใช่
สามสิบห้านะ
ใช่
ก็จะขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
ขึ้นไปอีก
อืม
นี่ อันนี้ไหนขอดูหน่อยซิ
ค่ะ
มีใคร อ๋อนี่ไงคุณมาร์ค
ค่ะ ศิษย์เก่า
ซักเคอร์เบิร์กแล้วก็คุณ
อา ใช
ถ้าเป็นในแวดวงฮอลลีวูด
่
ก็คุณนาตาลีพอร์ตแมน
เออ โอ้โฮ เห็นไหมล่ะ
Black Swan
อื้อฮือเนี่ยนะคะเขาก็จบระดับ
อืม
Ivy League นะคะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะต่อไปนะคะอ่ะไล่กันมาในด้านของ Brown กันบ้างดีกว่า
อ่า Brown University นะคะอันนี้ก็ค่าเรียนก็
ค่ะ
โอ้ ก็อยู่ในเกณฑ์ เก เกณฑ์ไล่ๆกันแหละเออ
ใช
ประมาณ
่
สี่หมื่น กว่า ห้าหมื่น หกหมื่นประมาณเนี้ยต่อปีนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้เขาก็จะเด่นด้าน เอ่อ วิศวกรรม
อืมอา
เอมมาวัตสัน เฮอร์ไมโอนี่
อันนี้วงการบันเทิงอา
เฮอร์ไมโอนี่นี่เองนะคะ
ใช่นะคะแล้วก็ในแวดวงของนักการเมืองก็มีนาง
ค่ะ
Janet Yellen
อ่า ซึ่งตอนนี้เป็นรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะคะ
รัฐมนตรีคลังสหรัฐ ใช่ค่ะ
คอเนลนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดที่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม
อื
Ivy League นะคะ
ม
อันนี้เขาก็บอกว่าก็
ค่ะ
ก็ค่าเรียนก็เนี่ยสนนราคาก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็แต่ละคณะเนี่ยเขาก็จะแยกรับนักศึกษาด้วย
ค่ะ
ด้วยด้วยแต่ละเกณฑ์ของแต่ละคณะเอง
อืม อืมค่ะ
คุณอันโทนี่ มอริสันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณลีเทงฮุย
อาอันนี้ก็เป็นทั้งมุมของ
อันนี้อาจจะ อาจจะแบบ การเมืองน่าจะการเมือง
ก็ขยับถัดไปนะคะเป็นทางฝั่งของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย
อืม อ่า โคลัมเบียนะคะ
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเก่าแก่ที่สุดนะคะ
ค่ะ
ในรัฐนิวยอร์กนะคะ
อืม
มีคณาจารย์แล้วก็ศิษย์เก่าได้รับรางวัลโนเบลมากที่สุด
ค่ะ โอ้
ช้าก่อนมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลก
อืม
อันนี้เป็นสถาบันการศึกษาของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอย่างคุณบารักโอบามานะคะ
นะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยในแวดวงการเงินการลงทุนต้องรู้จักนั่นก็คือคุณวอร์เรน
ค่ะ
บัฟเฟตต์
อ๋อ
อ่า
มหาวิทยาลัย Dartmouth กันบ้างค่ะ
อ่าดาร์ตเมาท์นะคะ ก่อตั้งโปรแกรมชนพื้นเมืองแห่งแรกในอเมริกานะคะ
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เล็กที่สุดในกลุ่ม Ivy League
อ๋อค่ะค่าค่าเทอมล่ะคะ
ค่ะ ค่าเทอมก็เนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะอยู่เฉลี่ยใกล้ๆกัน
ถ้ามันเล็ก ก็ เออต่อปี
สี่ถึง
สี่สี่ปลายๆอ๋อ
สี่ถึงหกอ่า สี่ปลายๆ สี่ถึงหกสี่ถึงหกหมื่นเหรียญสหรัฐต่อปี
ค่ะ
ถัดมาก็เป็น The University of Pennsylvania นะคะ อันนี้ก่อตั้งโดย
ค่ะ
เบนจามิน แฟรงคลิน นะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในบิดาผู้สร้างชาติของทางสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
อ่า มหาวิทยาลัยที่มี อ่า เปิดโอกาสให้กับนักศึกษาชาวต่างชาติมากที่สุดด้วย
อืมมีคนดังคือ
อีลอนมัส
ทางด้านของ อ๋อ
อ่ายูเพน ยูเพน อันนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็มีลูกสาวของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่าง Ivan Trump ด้วย
แล้วก็เป็นเป็น อ่า ใช่ค่ะอ่ะ
ค่ะ
ถัดมาเหลืออีก สอง ยู นะคะ ก็เป็น
ค่ะ
Princeton ค่ะ Princeton อันนี้ก็อัตราสัดส่วนนักศึกษา
ค่ะ
ห้า คนต่ออาจารย์
อืม
หนึ่ง คน ถือว่าเป็นแบบ small group มากเลยนะ
โอ้โฮ
เออ คือแบบ exclusive มากอ่ะอ่า
คือถ้าไม่นักศึกษาน้อยก็ต้องอาจารย์เยอะอะใช่ไหม
อ่านะคะ แล้วเขาบอกว่าอันนี้แหละเป็นมหาวิทยาลัยที่มีค่าเทอมถูกที่สุดในกลุ่ม
<chuckles>
Ivy League แค่หมื่นสี่สี่หมื่นเจ็ด
อ๋อเห็นไหมก็ยัง
เท่านั้นเอง
ก็ยังล้านกว่าบาทนะคะ
<laughs> แต่คูณด้วย สามสิบห้า นะคะ อย่าลืมอันนี้ก็ศิษย์เก่าก็คือ
ใช่ค่ะ
เจฟ เบซอส อันนี้ก็
อืม
เอ่อ
ในแวดวงของเอ่อธุรกิจใช่ค่ะ
อเมซอน ผู้บริหารของอเมซอนนะคะสุดท้ายเยลนะคะ
กลุ่มค้าปลีกสุดท้ายมหาวิทยาลัย Yale ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าอันนี้แหละเข้ายากที่สุดละอ่านะคะ
อืม
มีชื่อเสียงเรื่องของด้านการละคร ด้านการดนตรี อะไรเงี้ย ออกไปแนวอาร์ตศิลปะนะคะ
อืม ค่ะ ก็ม
อันนี้มีคุณเมอริล
ี
สตรีป
ค่ะ
อ่า นะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ
ประธานาธิบดีเหมือนกัน
จอร์จ เอชดับเบิลยู บุช นะคะ
อา
ถ้าเรามาดูในแง่ของการจัดอันดับเนี่ย เขาก็มีการจัดอันดับเหมือนกันว่า
อืม
มหาวิทยาลัยที่อยู่ทั่วโลกเลยเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
แต่ละมหาวิทยาลัยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง เขาก็จะมีคะแนนให้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้จัดมาโดย คิว เอส World University Ranking นะคะเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับ
อืม ค่ะ
สิบ อันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกนะคะอันดับแรกเลย
อันนี้ อันนี้อาจจะคุ้นชื่อกันสำหรับ
ใช่ค่ะ
เอ็มไอ ที นะคะหรือว่าสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์นะคะ
ถูกต้อง
อันนี้อยู่ในสหรัฐอเมริกา อันนี้ได้คะแนนเต็มร้อยเลยนะ
อืม อะ คุณพิธาก็เรียนที่นี่นะคะ
อืม
สองใบไง
อ่า นะ
ตายแล้ว อาจจะได้คุ้นๆ
อ่า
ดิฉันไม่ได้โปร
อ่า
แต่ว่าอ่า
อ่า
มันจะได้แบบอ่าคุ้นๆกันอยู่ทั้งห้า
คุ้นๆ จะได้อ่า ดึงดึง
สอง
อันดับสอง
ไปที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดค่ะ อันนี้ที่สหราชอาณาจักรนะคะได้
ค่ะ อ่า
เก้าสิบเก้าจุดห้า คะแนนค่ะ
ค่ะ ถัดมาที่สหรัฐอีกเหมือนกันนะคะ สำหรับ สแตนฟอร์ด อันนี้ได้ไป เก้าสิบแปดจุดเจ็ด คะแนนค่ะ
ค่ะ เท่ากันเลยนะคะ ในอันดับที่ถัดมาก็คือมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะคะ
ค่ะ
ที่สหราชอาณาจักร เก้าสิบแปดจุดเจ็ด คะแนนเหมือนกันค่ะ
อ่า ส่วน Harvard ที่อยู่ใน Ivy League อันนี้อยู่ในอันดับ อัน อันดับที่ห้านะคะ เก้าสิบแปด คะแนนค่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นตัว
ค่ะ
Caltech นะคะ สถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนียค่ะ อันนี้ได้ไป เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ คะแนนแล้วก็ข้ามกลับไปที่อังกฤษอีกแล้ว
อืม ใช่ๆค่ะ
อ่า สลับกันอยู่ สอง ประเทศเนี่ยแหละราชวิทยาลัยลอนดอนนะคะ อันนี้ได้ไป
ค่ะ
เก้าสิบเจ็ดจุดสาม คะแนนค่ะ
อ่า มีขยับไปทางซูริกนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์
อ่า
สถาบันเทคโนโลยีสวิสซูริกนะคะ
อืม
อี ที เอช ซูริกเนี่ยนะคะ ที่ เก้าสิบห้าจุดสี่ คะแนน แล้วก็กลับมาที่สหราชอาณาจักรอีกครั้งหนึ่งค่ะ มหาวิทยาลัย College London หรือว่า ยู ซี แอล ได้ เก้าสิบห้าจุดสี่
ค่ะ
คะแนนเท่ากันนะคะ และสุดท้ายกลับไปที่สหรัฐก็คือมหาวิทยาลัยชิคาโกที่ เก้าสิบสี่จุดห้า คะแนน
ใช่
เขาก็มีการมีการเทียบทางฝั่งของอังกฤษกันด้วย เพราะว่าทางด้านของสหรัฐเนี่ยเป็น
ค่ะ
Ivy League นะแต่อังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อืมอืม
Russell Group ค่ะ ก็จะเป็นการจัดอันดับนะคะในแง่มุมของตัวมหาวิทยาลัยในกลุ่ม
ค่ะ
Russell ที่เป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยที่มีผลงานทางการวิจัยที่โดดเด่นที่สุด
อืม
ยี่สิบสี่ แห่งของอังกฤษนะคะเขาก็มีการเทียบเทียบออกมาให้เห็นกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ว่ามันแตกต่างกันยังไง คือเขาบอกว่าถ้าให้สรุปสรุปแล้วเนี่ย Ivy League เนี่ยก็จะมีทั้งทางฝั่งของกลุ่มที่เฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในฝั่งของมหาวิทยาลัยในกลุ่ม
อืมอืมอืม
Russell เนี่ยเขาว่าเขาบอกว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยในอารมณ์ว่าแบบ
ค่ะ
Lobbyist หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ในแง่ของการที่มีผลงานออกมาเพื่อที่จะไปโน้มน้าว
อ่ะ แหล่งรวมแหล่งรวม connection ได้ไหมอ่ะถ้าพูดอย่างนี้ได้ไหมล่ะอ่าอ่า
อา ก็ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
ในขณะที่กลุ่ม Russell Group เนี่ยนะคะ มีนักเรียนรวมกันประมาณ
ค่ะ
หกแสน คน มัน มันก็อาจจะ ยี่สิบสี่ แห่งก็อาจจะเยอะนะคะแต่ว่า
อืมอืมอืม
Ivy League เนี่ยมีประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คน
โอ้โหแล้วจำนวน
นะน้อยจริงๆนะคะ
ต่างกันทีเดียวนะ
ก็ Ivy League เนี่ยเป็นชั้นนำของโลกจริงๆ อย่างที่บอกว่า
อืม
เอ่อ ก็คืออยู่ในอันดับต้นๆ เพราะว่าค่ะ
ถ้าเราตี scope ลงมาแคบลงมาหน่อยอ่ะมาดูในทางฝั่งเอเชียกันบ้างก็ต้องบอกว่ามีหลายๆมหาลัยที่อยู่ในการจัดอันดับแล้วก็ในระดับ
อืม ค่ะ อืม
top top เหมือนกันนะคะเพราะว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ยเขาบอกว่าคะแนนก็ไม่ได้ไม่ได้ได้ขี้เหร่ไม่ได้น้อยนะคะ
ค่ะ
เก้าสิบสามจุดเก้า
อืม
คะแนนอันนี้
ค่ะ
หลุด top สิบมานิดเดียวเพราะว่าอยู่
อา
สิบเอ็ด อยู่ในอันดับที่
ใช่
สิบเอ็ด ของโลกนะคะอ่าแล้วก็
โอ้ นะคะอันนี้ในเอเชีย
สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยอยู่ในสิงคโปร์อันนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางอันนี้อยู่ในสิงคโปร์เหมือนกัน
ยังเป็นสิงคโปร์
เก้าสิบจุดแปด
ค่ะ
คะแนนนะคะ
ค่ะ
อ่า
ถัดไปนะคะ เป็นอันดับที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชิงหวาของจีนค่ะได้
ค่ะ
เก้าสิบแปด คะแนนนะ
แล้วก็ถ้าดูกันต่อก็ยังมีในจีนอีกนะคะเป็นมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะคะอันนี้อยู่ในลำดับที่
ค่ะ
สิบแปด นะคะถัดมาก็ขยับไปนิดนึงไปที่ฮ่องกงค่ะเป็นมหาวิทยาลัยฮ่องกงนะคะอันนี้อยู่ในอันดับที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบสอง นะคะแล้วก็ถัดไปอีกเป็นมหาวิทยาลัยโตเกียวหรือว่าโทไดนั่นเองนะคะของญี่ปุ่นอันนี้อยู่ในอันดับที่
อืม
ยี่สิบสาม ค่ะ
ค่ะ และอันดับถัดไปนะคะมหาวิทยาลัยฟูตันที่จีนค่ะ
อืม
ได้ แปดสิบสองจุดหก คะแนนเป็นอันดับที่ สามสิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ
และก็กลับไปที่ญี่ปุ่นนะคะมหาวิทยาลัยเกียวโตค่ะ
อืม
อยู่ที่อันดับ สามสิบสาม ได้ แปดสิบสองจุดสาม คะแนนค่ะ
ค่ะ มีฮ่องกงนะคะอันนี้อันดับที่
ค่ะ
สามสิบสี่ แล้วก็ปิดท้ายกันที่มอโซนะคะที่เราได้ยินกันบ่อยๆในซีรีส์เกาหลีว่าเนี่ยก็คือแข่งขันกัน้สูงมากนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยโซลนะคะในเกาหลีใต้อันนี้อยู่ในลำดับที่
อืม ค่ะ ต้องเข้าให้ได อืม
สามสิบหก ของโลกค่ะ
มาดูในไทยกันบ้างดีกว่านะคะว่าอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของทั่วโลกกันบ้างค่ะ
อ่าไทยเราก็มีเหมือนกัน ค่ะคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอยู่ในลำดับที่ สองร้อยห้า นะคะถัดมาเป็นมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะอันดับที่
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบห้า ส่วนมช.ค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะอันนี้เขาจัดเป็นอยู่อยู่ในช่วงอยู่ในเลนจ์ละเพราะว่ามันมันมัน
ค่ะ อยู่ใน rank อืม
หลุด ห้าร้อย ออกมาละเขาก็เลยจัดอยู่ในช่วง
ค่ะ
หกร้อยหนึ่ง ถึง หกร้อยห้าสิบ
เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ที่อยู่ในช่วงเดียวกันกับมช.แล้วก็ใน
ค่ะ
range แปดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน เนี่ยอันดับนะคะมหาวิทยาลัยของไทยมีติดอันดับนะคะ
ค่ะ อืม
อยู่ประมาณหลายแห่งนะคะ สี่ แห่งด้วยกัน ก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ อืม
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ก็ถัดมาอีกหนึ่งนะคะก็คือ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่ง พันสองร้อย นะคะ อันนี้เป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งอันดับก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ อันนี้ติดอันดับที่
อืม
หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บวกก็คือขึ้นไป
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่จัดอันดับมาเนี่ยก็จะเป็นมหาวิทยาลัยในเครือของรัฐบาลทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม ใช่ทำไมเราจะต้องมาดูการจัดอันดับด้วย เพราะว่าการจัดอันดับมหาวิทยาลัยอย่างนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นนะคะถึงเรื่องของคุณภาพระบบการศึกษาที่เกิดขึ้นในในประเทศนั้นๆน่ะนะคะว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของระบบการศึกษามากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะในกลุ่มของระบบการศึกษาในขั้นอุดมศึกษาหรือว่ามหาวิทยาลัยนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับ เอ็ม เจ Channel ในสัปดาห์นี้ค่ะและในสัปดาห์หน้าเราก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยแต่จะเป็นเรื่องอะไรไว้รอติดตามกันนะคะและสำหรับในสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ